ลืมกันไปหรือยัง ผีเด็กบุปผาราตรี ปัจจุบันโตเป็นสาวสวยแซ่บมาก เชื่อว่าแฟนภาพยนตร์เรื่องบุปผาราตรีต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเด็กหญิงปลา เด็กผีสุดเฮี้ยนในเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ และผู้ที่มารับบทดังกล่าวก็คือ พู่กันนัตตะวัน หรือวีนัส ศักดิ์สิริ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก จากผีเด็กในวันนั้น สู่ดาวมหาลัยในวันนี้ เธอเติบโตอย่างดีมีคุณภาพจริงๆค่ะ และเธอก็ยังไม่ทิ้งวงการ ทำควบคู่กับการเรียนไปด้วย โดยเธอเรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพภาคอินเตอร์ และยังรับงานรีวิวบ้าง ออกอีเวนต์ นอกจากนี้ก็ยังมีงานแสดง งานพิธีกร รวมถึงงานขับร้องเพลง นักพากย์โฆษณา และวันนี้มีภาพของเธอมาอัปเดตให้ชมกันชัดๆ บอกเลยว่าสวยแซ่บครบเครื่องจริงๆ